เวลาในโลกมนุษย์ เดี๋ยววันเดี๋ยวคืน เดี๋ยวก็หมดเวลาแล้ว แม้ช่วงชีวิตที่แสนสั้น แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่า และสำคัญที่สุด ที่เราจะได้สั่งสมบุญกุศล ให้ได้มากที่สุด เพราะชีวิตหลังความตาย ยาวนานกว่าในโลกมนุษย์นี้มาก ดังนั้น จึงจำเป็นจะต้องสร้างบารมี เพื่อจะได้ปลอดภัย มีสุคติภูมิเป็นที่ไป โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกภายใน จะทำให้เราเกิดความมั่นใจ ในการเดินทางไปสู่สัมปรายภพ เพราะพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งอันอบอุ่นและปลอดภัยที่สุด ที่จะนำเราไปสู่สุคติได้ทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะหมดกิเลส ก็สู่นิพพานกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในจุลราหุโลวาทสูตรความว่า ดูก่อนราหุล เรากล่าวว่า บุคคลผู้ไม่มีความละอาย ในการกล่าวมุสา ทั้งที่รู้อยู่ ที่จะไม่ทำบาปกรรมแม้นิดหน่อย ย่อมไม่มี เพราะฉะนั้น ราหุล เธอพึงศึกษาว่า เราจะไม่กล่าวมุสา แม้เพราะหัวเราะกันเล่น พระบรมศาสดาของเรา ทรงให้ความสำคัญกับการพูดเอาไว้มาก เพราะคนเรานั้น ถ้ากล้าพูดเท็จทั้งๆที่รู้ แสดงว่าความชั่วอย่างอื่น ไม่ว่าจะเล็กน้อย ปานกลางหรือใหญ่เพียงไหน ก็กล้าทำได้ทั้งนั้น โทษถึงการพูดมุสาวาทเป็นประจำ สามารถทำให้ตกไปในมหานรกได้เหมือนกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องคำพูดนี้ เราจึงต้องตระหนัก และความสำคัญกันให้ดี จะได้มีความองอาจในที่ทุกสถาน พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ในบางชาติที่กำลังสร้างบารมีอยู่นั้น บางครั้งได้ทำผิดทำพลาดไป เพราะอกุศลก็สิงจิต ครั้นถูกถามก็ไม่โกหก ไม่ปิดบังอำพราง ยอมถูกทำโทษ แม้โทษนั้นจะถึงแก่ชีวิต แต่ท่านก็จะไม่โกหกทั้งทั้งที่รู้ ยอมรับผิด ดีกว่าจะต้องมาตำหนิตัวเองทีหลัง เพราะฉะนั้น พระโพธิสัตว์ท่าน จึงยินยอมเสียชีพ แต่ไม่ยอมเสียสัตว์ พวกเราก็เช่นเดียวกัน จะต้องรู้จัก ฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง แม้พูดมุสา เพราะหวังหัวเราะ สนุกสนาน คลื้นเคลงกันเล่นก็ไม่ควร อุปนิสัยตรงไปตรงมา เป็นคนพูดจริงทำจริง จะได้บังเกิดขึ้นกับตัวเราตลอดไปนะจ๊ะ อย่างไรก็ตามมุสาวาทนั้น มีรายละเอียดแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆด้วยกัน คือ มุสา อนุโลมมุสา และปฏิสวะ ซึ่งครั้งที่แล้ว หลวงพ่อก็ได้อธิบายลักษณะ ขอบข่ายของมุสาให้ลูกๆได้รับฟังกันแล้ว ในวันนี้ เราจะมารับฟังกันต่อ ในเรื่องของอนุโลมมุสา คือ แม้ไม่ได้พูดเท็จโดยตรง แต่จัดว่าพูดมุสาวาทเหมือนกัน เป็นลักษณะของการกล่าวเรื่องไม่จริง และผู้พูดก็ไม่ได้มุ่งหวัง จะให้ผู้ฟังเข้าใจผิด มีสองอย่างคือ พูดเสียดแทง เป็นการทำให้ผู้อื่นเจ็บใจ เช่นอ้างเรื่องไม่เป็นจริง กล่าวยกให้สูงกว่าพื้นเพของเขา ที่เรียกกันว่าประชด หรือการกล่าวทำให้ เป็นคนเลวกว่าพื้นเพเดิมของเขา ที่เรียกว่าด่า อย่างที่สองคือ พูดสับปรับ เป็นการพูดปด ด้วยความคะนองปาก แต่ผู้พูดไม่ได้จงใจ จะทำให้เขาเข้าใจผิด อนุโลมของมุสานี้ มีโทษที่ควรเว้นทั้งฝ่ายพุทธจักร และราชอาณาจักร ถือว่าเป็นกริยาที่ไม่ดี ส่อทยาศัยความไม่น่าเชื่อถือ ขาดการฝึกฝนอบรมตน เป็นผู้ไม่น่าเคารพ สุภาพชนผู้ได้รับการฝึกฝนมาดีแล้ว เขาจะไม่พูดกันเลย หากพูดเป็นอาจินก็เป็นบาป เป็นวจีกรรมที่จะทำร้ายตัวเองในอนาคต ส่วนว่าจะเป็นโทษหนักหรือเบา ก็ดูที่ว่า หากข้อความที่นำมาพูดนั้น เป็นเรื่องประทุษร้ายผู้อื่น เช่นพูดส่อเสียด หรือเสียดแทงมุ่งให้ร้ายท่าน ก็มีโทษมาก แต่กล่าวกับผู้มีคุณ ก็มีโทษหนักขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น สุภาพชนทั่วไป จึงไม่ควรพูดคำอนุโลมมุสาเลย แม้จะกล่าวตักเตือนลูกหลาน ก็ไม่ควรใช้คำด่า ประชดประชัน ควรกล่าวสอนด้วยวาจาที่สุภาพ ชี้เห็นว่าผิดพลาดอย่างไร ให้สำนึก รู้สึกตัว ไล่ละเว้นพฤติกรรมเช่นนั้นเสีย อันที่จริงแล้ว คำด่านั้น เป็นเพียงสิ่งที่แสดงถึงความไม่พอใจ ของผู้ใหญ่เท่านั้น ถ้าเด็กไม่ดี ถึงจะด่าแช่งเขาอย่างไร เขาก็คงประพฤติตัวเช่นนั้นอีก ถ้าเด็กดี เมื่อผู้ใหญ่ตักเตือนด้วยปิยวาจาแล้ว ก็จะประพฤติตาม โดยไม่จำเป็น ที่จะให้ว่ากล่าวบ่อยๆ เพราะเป็นเช่นนี้จึงไม่จำเป็นต้องใช้คำด่า ใช้เพียงวาจาห้ามปราม ชี้เห็นโทษเห็นภัยเท่านั้นก็พอแล้ว การตักเตือนกันตามหลักของสุภาพชนนี้ จะได้สืบทอดถึงลูกหลาน บุตรหลานได้เกิดในภายหลัง อีกทั้งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในภายภาคหน้า จะได้เป็นคนมีอัธยาศัยดี มีวาจาสุภาพ พูดไพเราะ แล้วจะได้ช่วยกันเชิดชูวงตระกูลสืบไป สมดังคำบังเพยที่พูดกันติดปากว่า สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล มุสาวาทประเภทสุดท้าย ที่เราจะได้ศึกษากันในวันนี้ ท่านใช้คำว่าปฏิสวะ คือการรับคำผู้อื่นด้วยเจตนาบริสุทธิ์ แต่ภายหลังเกิดกลับใจ ไปทำตามที่รับนั้น แยกออกเป็นสามลักษณะคือ หนึ่ง ผิดสัญญา หมายถึงการที่ทั้งสองฝ่ายทำสัญญาต่อกัน แต่ภายหลังฝ่ายหนึ่งบิดพริ้ว ไม่ทำตามที่สัญญาไว้ ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้ จากการทำสัญญาว่าจ้าง เช่น รับเหมาก่อสร้าง สัญญาว่าจะให้เสร็จ ภายในหกเดือน แต่ทำไม่เสร็จตามสัญญา ทั้งนั้นที่รับเงินค่าจ้างไปหมดแล้ว ต้องเลื่อนออกไปอีกสองเดือนจึงจะเสร็จ อย่างนี้เป็นต้น เสียสัตย์ คือการที่ฝ่ายหนึ่งได้ให้คำสัตย์ไว้ แต่ภายหลังได้เปลี่ยนแปลงความตั้งใจ ไม่ได้ทำตามนั้น เช่นข้าราชการหรือนักการเมือง ผู้ถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะรับราชการหรือบริหารประเทศ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จะจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ แล้วกลับฝ่าฝืน แม้จะถูกจับได้ หรือไม่ ก็ถือว่าเสียสัตย์ หรือเมื่อถูกจับได้ ก็สัญญาไว้ว่าจะไม่ทำอย่างนั้นอีก แต่ภายหลังก็ยังฝืนทำผิด ครั้งแล้วครั้งเล่า นี่คือกริยาที่เรียกว่าเสียสัตย์นะจ๊ะ สาม คืนคำ คือการรับคำว่า จะทำสิ่งนั้นๆโดยไม่มีข้อแม้ แต่ภายหลังไม่ได้ทำตามนั้น ซึ่งเราก็คงรู้เห็นในสังคมปัจจุบันกันอยู่แล้ว เช่น เมื่อมีการเลือกตั้งหาเสียง ก็จะมีการหาเสียงว่า ถ้าได้เป็นจะช่วยเหลือชาวบ้าน พัฒนาโครงการนั้นโครงการนี้ ครั้นได้เป็นก็ไม่ได้ทำตามวาจาที่ลั่นออกไป โดยอ้างเหตุผลต่างๆมากมาย หรือเจ้าของบริษัท มีการว่าจ้างคนที่เขามาทำงานในบริษัท ในงบเงินเดือนที่ตกลงกันไว้ ครั้นมีผู้สมัครเข้ามาทำงานจริง ก็ให้ค่าจ้างไม่ครบตามสัญญา โดยมีข้ออ้างว่าบริษัท ขาดทุนเป็นต้น หรือมีการนัดหมายกับใครเอาไว้ ครั้นถึงเวลา ตัวเองไม่อยากไปตามนัด ก็เสแสร้งแกล้งป่วยกระทันหัน หรือบอกว่ามีธุระ ขอเลื่อนนัดไปก่อนเป็นต้น นอกจากนี้ ยังมีกรณีของยถาสัญญา ซึ่งถือว่าเป็นมุสาวาท ที่ไม่มีโทษอะไร คือไม่ใช่เรื่องจริงอะไร เพราะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา แต่มีเจตนาบริสุทธิ์ เช่นโวหาร หมายถึงถ้อยคำที่ใช้กันตามธรรมเนียม เช่นการเขียนจดหมาย ที่แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง เมื่อมีญาติของคนที่เรารู้จักเสียชีวิต ทั้งๆที่ตัวเราเองอาจรู้สึกเฉยๆ ซึ่งถือว่า เป็นการเขียนตามมารยาทของสังคม พูดเรื่องนวนิยาย เป็นการแต่งเรื่องเปรียบเทียบ หรือจินตกวีต่างๆสำคัญผิด หมายถึงการที่ผู้พูดเข้าใจผิด และพูดไปตามความเข้าใจของตน เช่นวันนี้เป็นวันพุธ เมื่อมีคนถาม ตนเองนึกว่าเป็นวันอังคาร ก็ตอบเข้าไป ว่าเป็นวันอังคาร ทำให้คนฟังเข้าใจผิด พลั้ง คือการที่ผู้พูดตกใจ และพูดพลั้งไปโดยไม่เจตนา คือ ใจคิดอย่างหนึ่ง แต่วาจาพูดไปอีกอย่างหนึ่ง ทำให้คนฟังสับสน แต่เมื่อมีการพูดให้ถูกใหม่ ก็ถือว่าไม่เป็นมุสาวาท ทั้งหมดนี้ ก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่เป็นเรื่องใหญ่ ที่เราต้องศึกษากันเอาไว้ อีกทั้งควรให้ความสำคัญในศีลข้อสี่ให้มากๆก่อนจะกล่าวถ้อยคำใดออกไป เราต้องมั่นใจก่อนว่าเป็นความจริง ไม่ได้พูดเพื่อมุ่งโกหกหลอกลวงใคร เพราะการโกหกหลอกลวงนั้น คือการทำลายคุณค่าของตัวเอง เนื่องจากมุสาวาทนั้น คนอื่นจะเชื่อ หรือไม่เชื่อก็ตาม คำเท็จที่พูดไปแล้ว เราจะรู้สึกแสลงใจอยู่ตลอดเวลา รอยแผลเป็น หรือปานที่ติดอยู่ตามร่างกาย เป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนา จะติดตัวเราไปจนตายเท่านั้น แต่มุสาวาทคือ ตราบาปและรอยแผลใจ ที่จะติดตามตัวเราไปข้ามชาติ และยังทำให้เรากลายเป็นคนมีธาตุคดคดงองอเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้น ให้ลูกๆทุกคนหมั่นหันกลับมาสำรวจ ตรวจตราดูตัวเราเองให้ดี อย่าไปกล่าวมุสาวาทกับใคร อุปนิสัยดีๆ การเป็นผู้มีปิยวาจา มีวาจาสัตย์และศักดิ์สิทธิ์ จะได้ติดตามตัวเราไป ข้ามภพข้ามชาติกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดี ก็ให้สมความปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์